สวัสดีครับ เรากลับมาพบกับช่อง Ford Auto Next Gen กันอีกเช่นเคยนะครับ ผมโฟล์คที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ทีวีวัฒนาครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพี่การต้องครับ
สวัสดีครับผมตั้ม Product Specialist ครับผม
ก็การที่เรากลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะครับ พวกเรา 3 คนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการตั้งค่าในระบบที่มีในหน้าจอ Sync4A
อ่าครับผม
นะครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยฮะ
ไปลุยที่รถครับ
ครับ
ครับ แล้วก็มาอยู่ในรถกันแล้วเรียบร้อยครับพี่ตั้มครับเดี๋ยวให้พี่ตั้มแนะนำ
ครับผม ครับ
วิธีการ set up ระบบ
อ่า
ที่เราคุยกันไว้ข้างบนเมื่อสักครู่นี้ดีกว่าว่าระบบหลักๆมีอะไรบ้าง
ครับ
เราไปดูกันดีกว่าว่าต้องใช้งานยังไง
ได้เลยครับ
set up ยังไงเนาะ
โอเคเราก็จะมาดูในเรื่องของการตั้งค่ารถยนต์กันดีกว่านะครับผม
ครับ ครับ ครับผม
มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับอันแรกเลยเนี่ยเวลาเราจะเข้าไปตั้งค่ารถยนต์นะครับเราเข้ามาที่มุมด้านขวาที่เป็นรูปรถนะครับแตะเข้าไปเลยนะครับโอเคเราจะเจอคำว่าควบคุมแล้วก็ตั้งค่านะครับเราเข้ามาที่คำว่าตั้งค่านะครับเสร็จแล้วเราเลือกหาคำว่ารถยนต์นะครับ เจอแล้วรถยนต์ปุ๊บ นะครับจะมีหัวข้อเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่วันนี้เดี๋ยวเราน่าจะเล่นสัก4หัวข้อหลักนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
โอเค ได้ครับ
โอเคหัวข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของการจับเวลาปิดรถนะครับ
ครับ
โอเคตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือในกรณีที่สมมุติเราสตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์ P เนี่ยจอดรถไว้เฉยๆเกินครึ่งชั่วโมงเมื่อไหร่เนี่ยครับ
ครับ
ตัวรถเขาจะทำการดับเครื่องเองให้เราอัตโนมัติ
โหมดนี้ก็โยกมาสามารถที่จะเปิดปิด set up ระบบเนี้ยจากหน้าจอ
ใช่นะครับ
กลางตัวนี้ได้ครับ
ครับผมแต่ก่อนจะดับเครื่องเนี่ยเขาจะมีเตือนมาที่หน้าปัดก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ดีดับไปเลยถ้าเราไม่กดโอเคหรือว่าเหมือนกับยืนยันว่าเราจะให้สตาร์ทต่อเนี่ยตัวรถเขาก็จะทำการดับเครื่องให้เลย
ครับ อืม ครับ อ่า
นะครับถ้าเราไม่อยากใช้ฟังก์ชันนี้เผื่อบางทีในกรณีเรานอนในรถหรือว่าอะไรเงี้ยเราเผลอกลัวเดี๋ยวมันดับเครื่องไปเราก็ปิดซะแค่เรื่องปิดแค่นั้นเอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ถ้าเราอยากจะใช้งานฟังก์ชันนี้เราก็แค่เปิดเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ
เปิด ก็คือการเปิดปิดจากหนึ่งครั้งเลย ก็จะ save
ใช่ครับ ใช่
memory ตลอดไป
ใช่ครับ
นะครับ
โอเคต่อมาในอีกหัวข้อต่อมาก็คือเตือนเมื่อมีคนอยู่เบาะหลังนะครับ
เบาะหลัง ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนการแจ้งเตือนนะครับผมนะครับให้ตรวจสอบก่อนเวลาเราดับเครื่องทุกครั้งเนี่ยมันจะมีข้อความเตือนขึ้นมาว่าให้ตรวจสอบ
ครับ
คนสัมภาระหรือว่าในรถให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากรถเท่านั้นเองถ้าเราไม่อยากให้เขาแจ้งเตือนเราก็ทำการปิดไว้แค่นั้นเองนะครับ
ครับ ครับ เปลี่ยนเหมือนเดิม ครับ
ตัวระบบก็จะขึ้นว่าเนี่ยคุณปิดแล้วนะอะไรเงี้ยครับผม
ครับ ก็เป็นฟังก์ชันภาษาไทย
ใช่ครับผม
เนาะ
โอเคต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการเตือนตรวจจับกุญแจนะครับ
ครับ
ตัวนี้ ผมถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ
อืม
ตัวนี้คืออะไรก่อนอื่นเลย เวลาเราสตาร์ทเครื่องแบบนี้นะครับแล้วเราลงไปทำธุระโดยที่ยังสตาร์ทเครื่องอยู่
ครับ อืม
นะครับปกติเนี่ยเราเอากุญแจออกนอกรถตัวรถจะมีเสียงแตร
อ่า
ดังเตือนว่าตอนนี้
เข้าใจเข้าใจครับครับครับ
ตัวกุญแจออกนอกรถไปแล้วนะครับแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยเราสามารถปิดได้นะครับเราจะไม่ให้เขาเตือนก็ได้เรากดปิดไปได้เลยนะครับผม
ครับ อื ม อืม
ตัวเก่าไม่สามารถปิดได้
อ๋อตัวเก่าปิดไม่ได้แต่ตัวใหม่ปิดได้แล้วก็คือในกรณีที่สมมุติว่าเครื่องยังสตาร์ทรถอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ตัว ใช่ ครับผม
แล้วเราเผลอเลยบางทีติดกุญแจไว้ในกระเป๋า
อ่า หรือเราลงไปกดตังค์
อ่า
ติดกุญแจไปด้วยอย่างเงี้ยครับผม
ประมาณนี้ครับ มันก็จะเรียกเตือนเราว่าเราลืมเรายังไม่ได้ดับเครื่อง
อ่า กุญ ใช่กุญแจออกนอกรถนะอะไรเงี้ยครับ
เนาะ เนาะบางทีเราไม่ต้องการดับเครื่องนะต้องการทำธุระเดี๋ยวประเดี๋ยวสองประเดี๋ยวนะฮะครับครับ
ใช่ ใช่ อย่างส่วนตัวผมเนี่ยก็คือน่าจะใช้ฟังก์ชันนี้บ่อยเพราะว่าบางทีมี ลูกอยู่ในรถอย่างเงี้ยเราไม่ดับเครื่องอยู่แล้วแต่เราอาจจะต้องลงไปทำธุระอะไรเงี้ย
อ่าครับผม ครับครับ อ่าโอเค
นะครับเพื่อต้องการสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่ในรถนะครับโอเคตัวนี้ก็ถ้าไม่อยากเขาแจ้งเตือนก็ปิดไปซะ
ครับครับ ปิดได้โอเคครับผมครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้คือสำคัญเลยนะครับการล็อกรถนะครับจอดรถที่เกียร์ N น่ะ
อันเนี้ยคนถามเยอะพี่ตั้มอันนี้คนถามเยอะมากว่าอ้าวแล้วรุ่นใหม่เนี้ยอย่าง
ใช่ นะครับ
Ford Nextgen เนี่ยเราจะสมมติเราไปจอดเขาเรียกว่าจอดเทียบข้างไม่ได้จอดเข้าไปในซอง
ครับ ใช่ครับ
รถเราขวางอยู่เนี่ยเราจะจอดเพื่อให้เข็นรถได้อะครับ
ใช่ใช่
ต้องทำยังไงอันเนี้ยแหละหัวข้อนี้แหละชัดเจนเลย
โอเค อันนี้ง่ายเลยคือใช่ครับง่ายๆเลยนะครับก็เพียงแค่ลูกค้าโดยปกติมาจากโรงงานเขาจะปิดไว้แบบนี้นะครับ
อันนี้ง่ายเลย ครับ ปิดมาให้ครับ
เราก็เพียงแค่เข้าไปเปิดนะครับผม
อ่าฮะ
เปิดแค่นั้นเองครับตัวนี้เราก็จะตัวรถเขาจะยอมให้เราเข้าเกียร์ N
อืม
แล้วดับเครื่องได้แต่เราจะมีเงื่อนไขสักนิดนึงมีเงื่อนไขคือว่าหนึ่งเลยประตูเนี่ยนะครับพอเราถึงที่หมายเสร็จแล้วลูกค้าต้องเข้าเกียร์
ทำยังไง อ่า ครับ
P ก่อนเลยเป็นอันดับแรก
อือฮึ
นะครับเข้าเกียร์
ครับ
P เสร็จแล้วเนี่ยประตูทั้ง4บานต้องยังไม่เปิดนะ
ประตูต้องปิดสนิททั้งสี่บาน
ปิดสนิทปิดสนิททั้ง4บานนะครับแล้วลูกค้าก็ดับเครื่อง
ครับ ครับ ดับเครื่องได้เลย
ผมลอง test ให้ดูเลยนะโอเคนะครับตอนนี้เข้าเกียร์
ลอง test ดูลอง test ดู
P เรียบร้อยแล้วนะครับดับเครื่องนะครับดับเครื่องเสร็จปุ๊บเหยียบเบรกค้างไว้นะครับผมนี่เขาจะแจ้งเตือนเลยว่าเข้าเกียร์
เข้า EP ครับ
N นะครับผมเราก็เหยียบเบรกเสร็จแล้วบีบที่หัวเกียร์นะอย่าลืมบีบที่หัวเกียร์ถ้างั้นลากไม่ได้นะครับแล้วลากมาที่เกียร์
ครับครับ
N ได้เลยแค่นี้เองง่ายๆ
แล้วก็ไปเบรก
ใช่ปล่อยเบรกลง
แล้วก็สามารถลงจากรถได้เลย
ครับ ลงจากรถล็อกรถได้ปกติเลยครับผม
อื
นะครับ
มครับ
แต่ว่าถ้าลูกค้า เข้าเกียร์ N เลยแล้วดับเครื่องลงจากรถไปจะไม่สามารถล็อกรถได้
อืม
ต้องเข้าเกียร์ P ก่อนนะทุกครั้ง
ไม่ต้องบอกว่าไม่สามารถล็อกรถจาก ตัวที่เป็น smart keyless ได้
Smart Keyless ได้ครับผม
แต่สามารถล็อกจากกุญแจได้แต่ว่าข้อนั้นเนี่ยไม่แนะนำดีกว่าเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่ตรง
ครับไม่แนะนำใช่ มันผิดวิธีอ่ะเป็นการลักไก่อ่ะครับผม
มันเป็นการลักไก่เป็นการใช้งานผิดวิธี
ใช่ครับ
เนาะ
ครับผม
โอเคครับพี่ตั้ม
ก็เอาสี่หัวข้อนี้หลักๆก่อนดีกว่านะครับ
หลักๆได้เลยได้เลย
ครับแล้วเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเราลองมาดูในเรื่องของเมนูอื่นเพิ่มเติมนะครับ
ได้ครับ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 
โอเคครับผมขอบคุณครับผมครับ
ครับครับครับ ครับหลังจากที่เราไป ดูวิธีการใช้งานวิธีการตั้งค่าบนรถแล้วนะครับแล้วก็
อ่า ครับ
อย่างที่บอกวันนี้เราสอนหรือเราแนะนำ
ครับ
ในส่วนของการเปิดปิดระบบการตั้ง
ครับ
ครับ
ค่าเนี่ยในประมาณสัก
สี่อ่า
4-5 หัวข้อหลักๆนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของหัวข้อต่างๆมันก็จะมีจุดเล็กๆพี่ตั้ม
ครับผม ครับ อ่าครับ อ่าใช่เป็นตัว I อันนี้ตัวนั้นเราถ้าสมมติลูกค้ายังแบบไม่เข้าใจว่าตัวเมนูนั้นหมายความว่าไงเราสามารถไปแตะตรงนั้นเพื่อจะดูคำอธิบายได้
ครับ ครับ อ๋อมัน
อ๋อ
จะ ขึ้นคำอธิบายมาให้ดู
ใช่ ใช่เป็น
ครับผม
เป็นหน้าต่างอธิบายมาให้
คำอธิบายไหม
เป็นภาษาไทยทั้งหมด
ดู
ใช่ใช่ครับผม
ไปแบบทั้งหมดครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็จะทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นในการใช้งานของเมนูแต่ละเมนูนะครับผม
ใช้งานไม่ยากใช้งานง่ายลองไปเล่นหน้าจอกันดูนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ครับผมครับ
แนะนำนิดนึงตอนเล่นหน้าจอสตาร์ทเครื่องนะครับเพราะว่าหน้าจอค่อนข้างใหญ่นะครับกลัวเดี๋ยวจะแบตหมดนะเพราะกินไฟพอสมควร
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
อ๋อแล้วอย่างก็ร้อนด้วยนะครับระหว่างนั่งเล่นก็สตาร์ทรถ
นะครับ ใช่ครับสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์เย็นๆนะนั่งเล่นครับผม
<laughs> ครับ
อ่า
ได้ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการพูดคุยรีวิวนะฮะระบบในวันนี้นะครับผม
ครับ
ครับ
แล้วก็อยากให้พวกเราทำเรื่องอะไรอยากให้ทำคลิปวิดีกันออกมาอย่างนี้อีกก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับอยากให้ทำคลิปเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ครับ
พวกนี้ครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe ช่องของพวกเราด้วยนะครับ Ford Auto Next Gen ครับผม
ครับเราพบกันใหม่ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ